อะไรลูกน้าอะไร น้าไม้
บัม
น้าป๋อม
บัม
อืมแล้วใครอีกลูกใครอีก ใครอีก
มัน
น้าโมยายมนยายมนเหรอแล้วใครอีกลูกใครอีกใครอีก
ไม
น้าน้าไม้เหรอตาเลยลูกตาอะไรตาอะไร
ตาตาตา
ตาตาน้ามนกับตายาตายายายยายมนกับตาอะไรลูก
มัน
แล้วตาอะไรลูก
ตาตา
ตาอะไรตาก้อยอะไร
ก้อย
ตาก้อยอ๋อ แล้ว ยายยาย ยายยายปู่เหรอลูก
ดน
หืมยาย
ดน
ยายปู่
ปู
แล้วตายายปู่กับตาอะไรลูกตาอะไร
ตาตา
ตาอะไรตา
ออด
ตาอ่อนโอเคลูก น้าอะไรลูกน้าอะไรลูก น้า
นา
น้าอะไรลูก
นานานา
น้า
ลุงอะไรลูกลุง
ลุงอ๋อลุงต้องเป็นลุงใช่ไหมลูกลุงอะไรลูก
จิต
ลุงอะไรไม่ใช่ลุงสิทธิ์ลูกไม่ใช่ลุงสิทธิ์ ลุงบออะไรลูก
บอม
บอมโอเคบอมบอมแล้วใครอีกลูก
กับป้าอะไรลูก
ป้าอะไรลูก
ป้า
ป้าอะไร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  ดูปากพ่อดูปากดูปาก ป้าอะไรป้าอะไร
ป้า
ป้าอะไร
การ
ป้าไม่ใช่ยายการลูกยายการป้าอะไร
การ นน
หล่น ป้าอะไรลูกป้าอะไรลูก
ป้า
ป้า
นน
โอ้ยหล่น ฮะ ป้าอะไรป้าโบ
เก่งลูกเก่งเก่ง
ป้าโบ ป้าโบ
งอเยอะ
บู
โบ
เออ
โอ้ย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 แล้วใครอีกลูกใครอีกใครอีก
บอม
อืมป๋อมป๋อมแล้วใครอีกลูกใครอีก
บอม
บ
หืม
บอม
อม
อ๋อลุงบอมลุงบอมแล้วใครอีกลูกใครอีก
บอม
ป๋อมไปแล้วลูก ตาอะไรลูกตาอะไร
ตาตา
ตาตาตาทวดล่ะตาทวดล่ะ
ด้วย
ตาทวดอืมยายอะไรยายอะไรยายเจี๊ยบ ยายอะไร
เจี๊ยบ
ยายเจี๊ยบ ย่าย่าย่าล่ะ
ตา
ย่าอืม
ง
แล้วใครอีกอะ
ง
ฮะ ใครอีก
ติดติด
อ๋อต้องได้ได้บ่อยเหลือเกินนะเนี่ย
ติด ติดติด
พี่อะไรลูกพี่อะไรพี่อะไร พี่พี่มุกเหรอ
มุก
อ่าพี่มุกกับพี่อะไรลูก พี่มุกกับพี่อะไร ฮะ
บัว
วะ
บัว
บัวอะไรลูก
น้ำ
ฮะ
น้ำ
น้ำอะไรลูก พอยัง
ปลา
พอเนาะไหนไหนไหนน่ารักยังไงแล้วคุณน่ารักไหม น่ารักไหม
ตัก
น่ารักโอ้ย
ตักตัก
ฮะฮะน่ารักยังไงลูกน่ารักยังไง น่ารักยังไง
นะ